ต่ออีกคลิปสองพี่น้อง ยายก็โขลกเครื่องเรียบร้อย ปอกแฟงไว้เรียบร้อย เกิดอุบัติเหตุนิดนึง นิดนึง ต่ออีกคลิปสองเดี๋ยว ไฟกำลังกล้า ยายสิเอาน้ำตำเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ หมูก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า นั่น ยายก็สิเอาน้ำใส่ ล้างครกลงไปเลย กะว่าเอาน้ำหลายเติบ เพราะว่าแฟงเพิ่นอันนั้นเด้ แฟงเพิ่นหลายเติบอยู่ กะว่าเฮาบ่ต้องเติมอีกเลย ใส่โลด ให้หมูเปื่อยๆ นี่ เอาไปค้างเสีย ไฟกำลังฮ้อนพี่น้องจ้า ค้างเลยจ้า ยายกะ ช่วงนี้ยายบ่ค่อย ยายอ้วนอยู่ แต่ว่ายายบ่ค่อย หาช่วงสิเป็นก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ก็บ่อยากเว้าให้พี่น้องฟังดอก แนวโรคหัวใจเนาะ ยายเป็นโรคหัวใจตั๊ว ที่ว่ายายเป็นโรค เป็นโรคหัวใจ ใส่บอลลูนคาอยู่นี่ <laughs> พี่น้อง ตากแดดฮ้อนจัดก็บ่ได้เด้ อย่างยามเพิ่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ ช่วงเพิ่นสิสุขภาพเฮาตากแดดฮ้อนๆ ร่างกายอ่อนแอนี่เป็นสิเป็นคือจั่งเฮามีคนมาจุดไฟใส่หัวใจเฮานี่ ขึ้นฮ้อนวาบวาบ โตโก่งลงโลด แต่ยายก็บ่ย้านมันดอก เป็นโลดสู้โลด เว้าสู่พี่น้องฟัง ผู้มีปัญหาสุขภาพ ยายก็มีคือกันนี่ เห็นว่ายายอ้วนยายใหญ่นี่ ยายก็โอ้ย กินก็บ่หลายปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่าหั้งอ้วนนี่นะ เว้าเรื่องสุขภาพนี่ แต่ว่ามันเป็นมาแต่เก่าแล้วเด้ ยายก็บ่ได้ย้านดอก ยายก็สู้มาจั่งซี้ล่ะ มันขึ้นมาสองมื้อนี่แล้ว อมยาใต้ลิ้นไว้ หมอเขาบอกว่าคันฮอด 2 เม็ดแล้ว ฟ้าวเอิ้นรถโลด มันเป็นตาย้านอยู่ แต่ยายหั้นบ่ย้านดอก เฮาต้องสู้มันนั่นล่ะ นี่ล่ะก็ได้สู้ได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หว่างหนึ่งหั้นยายขึ้น มันขึ้นเด้ มันขึ้น ยายก็ฟ้าวให้ลูกชายเอายาหม่องมาต้วยหลังให้ มันสิคือไฟ ผู้ใดเป็นคือยายก็สิรู้อยู่ดอกเนาะ แต่ซุมใส่บอลลูนนี่นะ บอลลูนคือหยังนี่ล่ะ นี่ผักพี่น้อง ซุมใส่บอลลูนหัวใจนี่สิรู้จักอยู่ดอก ยายก็เฮ็ดปกติ ยามมันเป็นขึ้นมาก็ เพิ่นสิคือไฟจุดหัวใจ มีจุด คือจุดเทียนจุดไฟใส่หัวใจ มันสิร้อนวูบวาบทางหน้า ในหัวใจ เฮาก็ฟ้าวก้มโค้งลง ก้มโค้งลง เอามียาหม่องก็ต้วยเข้าไป ต้วยทางหน้า หรืออยู่ผู้เดียวนี่ก็ต้วยบ่ได้ก็ต้วยหัวใจ จากลิ้นปี่ลงมานี่ เฮาก็ต้วย แล้วก็ก้มงอไว้จั่งซี้ แล้วปล่อยให้เพิ่นค่อยลงไว้พี่น้อง โอ้ย คนเฮาเนาะ มีโรคทุกคนน่ะพี่น้องจ๋า สู้กันไปแล้ว นี่แหละ ยายบ่มีคนเฮ็ดให้กับข้าวนี่ ยายก็เฮ็ดเอา ลูกก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็น ตาลาวก็ไปของลาว ไปหาขายอันนั้นขายนี่ของลาว กลับขึ้นมาก็ เฮาก็เฮ็ดไว้ท่า ผักอันนั้น ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลักพี่น้อง หลายหลาย งามงามจนว่า กินบ่ทันออกดอกออกหยัง โหระพาคือกันเต็มอยู่ ปลูกบ่หลายแต่ว่าหั้งกินบ่เบิด บ่ไหว ปลูกอย่างบ่หลาย หอมก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมก็บ่อึด มีฝาหม้อบ่เสี่ย ล้างฝาหม้อมาครอบไป หม้อมันฟด ดี ลมมื้อนี้มันมี เป็นลมแหมพี่น้อง มีลม ล้างอีกก่อน หัวเพิ่นนี่ นี่ล่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวัน ยายก็สู้ชีวิตคือกัน ลูกหลาน ลูกก็มี หลานก็มีอยู่ แต่ว่าเขาบ่อยู่ เขาไปทำงานทำการน่ะเด้ เฮาอยู่เฮาก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานซุมยังน้อยยังเรียนอยู่นี่แหล้ว จั่งใดล่ะ จำเป็นเด้พี่น้อง พี่น้องก็สิเป็นคือกันล่ะเนาะ ผู้เป็นเนาะ รับผิดชอบจั่งซี้ล่ะ เฮาบ่เลี้ยงบ่ดูให้เขาก็บ่มีคนดูแลให้เขา ลูกหลานเขาไปหาเงิน ยายก็สิเอาต้นที่ใส่ก่อน มื้อวานนี่ขึ้นสามเที่ยพุ้นพี่น้อง เว้าพื้นว่าอันนี้ขึ้น เกียกเกียเรื่อยๆ มื้อนี้ล่ะพี่น้อง จักนาทีแล้วบุ โอ้ หลายนาทีแล้วพี่น้อง ให้ยายเฮ็ดก่อนเด้อจ้า